สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เอฟซีของมีตู่ เลี้ยวไปเบิ่งใน ได้เข้าไปเบิ่งในช่องมีตู่ เห็นอีหล่าน้อยนั่งกินข้าวก่อนสิไปโรงเรียน น่าจะเป็นตอนเช้าของมื้อนี้วันที่ 25 เพราะว่าเห็นมีตู่เว้าเรื่องกลุ่มปิดอยู่ มื้อแลงกลุ่มปิด อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจ คุณย่าก็มาตอนแลง ก็ยังทันอยู่นะคะ ฮีฟ้าวไปเป็นกำลังใจให้ ไปเห็นซุปตาร์น้อย ถือว่าเป็นซุปตาร์แล้วดังแล้ว แต่กินง่ายอยู่ง่ายเหลือเกิน กินหยังก็กินเป็นตาแซ่บ กินอย่างบ่อิดออด กินอย่างบ่ได้ว่านั่งกินอยู่ไส กินง่ายอยู่ง่าย เห็นแล้ว เว้าซื่อๆ เด้อ น้ำตาไหล เห็นความเป็นอยู่ที่จริง บ่ได้น้ำตาไหลย้อนความอันนี้เด้ แต่คุณย่าน้ำตาไหลด้วยความภูมิใจ ในความที่น้องเกิดมาเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย แต่ในการอยู่ง่ายกินง่ายของอีหล่า ผัดมีแต่เอาไปสร้างเซลล์สมอง สร้างแต่เซลล์สมอง สร้างแต่ความดี พี่น้องคะ เจ้าของกินง่ายอยู่ง่ายแล้ว แต่ในเวลาเดียวกัน เวลาเจ้าของได้กิน ป้อนย่านำ KFC ไก่ KFC KFC แม่น KFC ป้อนย่า ป้อนย่าลำ น้องมีน้ำใจ จนว่าย่าเซากิน อีหล่าจั่งกิน ย่าลำอบรม ถือว่าย่าลำอบรมอีหล่ามาแต่ต้นๆ ดีแฮง พื้นฐานน้ำใจของน้องมาตั้งแต่เกิดเลยคือย่าลำ แล้วตอนนี้ย่าลำก็ได้สำบายแล้ว ซั่วสิได้สำบายก็จนว่าหลานได้ 11 ปีเนาะ ย่าลำเนาะ แต่ก็บ่โดนหรอก 11 ปีก็ถือว่าน้องให้คุณตั้งแต่ยังเด็กอยู่ ถือว่าเป็นเด็กที่ให้คุณ บ่ว่าสิให้คุณทางด้านพ่อจ๋าที่ชุบเลี้ยง ไปเอามาเป็นให้ชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณกับหม่ามี้ที่อยู่กินกับอีหล่า อีหล่าก็ฮัก ฮักเลย รักแต่ด้วยความใกล้ชิด ด้วยความสนิทสนม จั่งเกิดการภาพคอนเทนต์โน่นนี่นั่น แล้วก็คุณกับย่าลำนี่แหละ สิได้สำบายย้อนหลาน เป็นเด็กที่ให้แต่คุณ กินอาหารทุกอย่างที่ง่ายๆ แต่มีคุณประโยชน์ทางด้านสมองซะเหลือเกิน ทุกเม็ด ทุกข้าวทุกเม็ดขึ้นไปบำรุงสมองเพื่อสิให้รู้บุญคุณของผู้ที่ให้ทุกอย่างทุกสิ่งกับอีหล่า คุณย่าเห็นแล้วน้ำตาไหล น้องช่างมีจิตใจงดงาม สมกับที่เป็นนางฟ้าในงานแต่งงานของอามาย เห็นชุดสีขาวแล้ว ช่างบริสุทธิ์เหมือนจิตใจของอีหล่ามากมายเลย อีหล่าได้ไปใส่ชุดสวยในงาน บ่ได้เฮ็ดให้อีหล่าว่ากลับมาบ้าน กินข้าวกับปลาทูบ่ได้ กินข้าวกับปลาทูนั่งกับพื้นจกในถุง กินง่าย กินอย่างแซ่บอย่างเอร็ดอร่อย คุณย่าเห็นอีหล่ากินแล้ว คุณย่าน้ำตาไหลนำ ภูมิใจในความเป็นอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค ภูมิใจที่อีหล่าเข้ามาอยู่ในครอบครัวเสียงวิหค ภูมิใจที่อีหล่ามาเป็นหลาน หลานของครอบครัวแสนปากดี ภูมิใจที่มีศิลปินตัวน้อย มาสร้างแต่รอยยิ้มให้เอฟซี มาสร้างแต่ความภาคภูมิใจให้ไทเฮา ไม่เคยทำให้ผิดหวังสักที น้องเฮ็ดหยัง คุณย่าบ่เคยผิดหวังกับน้อง น้องทำอะไรน้องมีสมาธิ มีความมุ่งมั่นเสมอ บ่ให้เว้าอดบ่ได้ดอกพี่น้อง แค่เห็นกินข้าวนี่ คุณย่าก็น้ำตาตกนำแล้ว ตกเพราะความภูมิใจ ไม่ได้ตกเพราะความอะไร เห็นน้องนั่งกินแค่นี้ก็คือ มองเห็นอนาคตของหนูเลยว่า หนูสิตกอยู่หม่องใดหนูก็อยู่ได้ หนูจะไปตกระกำลำบากยังไงหนูก็อยู่ได้ แต่คุณย่าบ่อยากให้หนูตกระกำลำบากหรอก คุณย่าเว้าเผื่อไว้ซื่อๆ อยู่ไหน หนูเป็นเพชรเม็ดงาม หนูเป็นข้าวเปลือกลูก หนูไปอยู่ไหนหนูก็งอกก็งามอยู่ตรงนั้นแหละ หนูเหมือนเพชรเม็ดงาม ถ้าเปรียบข้าวก็หนูคือข้าวเปลือก ที่สามารถสิเกิดสิงอกงามตรงใดก็ได้ ไปเจอน้ำน้อยน้ำหลาย หนูก็สามารถสิงอกงามได้ มีแต่ความสำเร็จ อยู่ง่ายกินง่ายอย่างนี้ มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ขอให้อีหล่ารุ่งเรืองปังๆ เด้อลูกเด้อ ให้หนูเจริญรุ่งเรืองทุกประการเลย คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน ฝากไปดู ไปเบิ่งฮอยกินข้าวกับฮอยป้อนข้าวย่าพี่น้อง น่าฮัก น่าฮัก พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าพ่อเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหม พ่อเหงาเศร้าซึม
โอ้พ่อนกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่คว ง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวง ดวงใจค่อยหลงติดห่วง เปลี่ยนคู่ควงหนีไปไม่คืน
อ้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กัน โอ้ ตัวฉันยิ่งตรมขมขื่น โผบินเฉยแฉวเสียงหวาน ทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่พ่อกลับเหงาทุกคืน อยากจะเชือนดังลูกนกน้อยจา
โอ้พ่อนกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอฝากคำ
อ่อนนกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าพ่อเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุข